สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้มันมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นเมนูฮิตมามีด
<laughs>
เพื่อจะเป็นแบบกุ้งเป็นหยังเนาะแม่เฮ็ดเฮ็ดเป็นปลาหมึกช็อตจ้ามื้อนี้
ใส่เกลือจักหน่อย
ว่าจะเฮ็ดเป็นปลาหมึกช็อตเนาะมีดโดนเนาะมีด
แม่นมันตำถาเด้อ
ว่าจะได้เฮ็ดจ้า แก้วช็อตก็แก้วใหญ่ๆดอก แก้วตามบ้านแล้วจ้าเฮาก็สิมาตำพริกตำกระเทียมจ้ากระเทียมกระเทียมนี่ก็ฝานเป็นแผ่นๆแม่นพริกนี่ก็สิซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้น
เต็มปากเต็มคำเลย จั่งตำง่ายเนาะจ้ะ อุ้ย แซ่บบ่ลูก
เพราะว่าปกติจะมาปั่นแหม่มีแม่เขามาตำเอาเนาะแม่นี่ก็เลยสิ
เนาะ จ้ะ
ขอฝานเป็นชิ้นเป็นชิ้นจ้าตำง่ายจักหน่อย บักนาวก็สามหน่วยบนจานรากผักชีเรียบร้อย
สุดยอดเลยติ
มีทั้งรากมีทั้งอันต้นมันละมีต้นหนึ่งพอดีค่ะ มีฮอดกะหล่ำจ้าเรียบร้อย เครื่องปรุงก็สิมีเป็นน้ำปลา ให้ก็เป็นอันอายิโนะโมโตะบ่มีแม่ก็จะเป็นผงชูรสผงนัวล่ะจ้า
อือฮึ
พวกมันยากซื่อๆอันนี้ก็เป็นรสดี น้ำตาลนะจ้ากับปลาหมึกเฮาเป็นคอจ้ามื้อนี้ เป็นโตว่ามีเนาะมี
บ่จ้าเอาเป็นคอมื้อนี้
อืม ตามโรงเย็นห้องเย็นเฮาล่ะจ้ามีโรงเลยเนาะพวกห้องเกาะ
ห้องเย็น
ตามห้องเย็นเฮาล่ะจ้า มีตามมีตามเกิดไปได้มี
<laughs> ตำมุนๆได้นี่
นี่ของน้องฟางนี่เพียงฟางกันน้ำบ่ได้ยานเผ็ดพวกกะสิเอาเป็นพวกดักแด้จ้า แล้วก็เป็นแมงเนาะมีอู้พุ่นน่ะโตไข่ๆน่ะชิมกันเลยแม่
จ้า
น่ะแมงอีซ้อนไข่ อืม
มันเนาะ
จ้าแซ่บ ไข่แตกไว้ปากป๊บแป๊บป๊บแป๊บป๊บป๊บ อืมแซ่บ โรยดีจักหน่อยจ้ะนี่ นัว
ขอเวลาตำมันแหลกๆก่อน
จ้า ปลาหมึกก็ลวกแล้วเรียบร้อยแล้วจ้านี่เป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นหั่นเรียบร้อยแล้ว ชิ้นใหญ่ๆจักหน้อยพอได้ใส่แก้วเฮาพอดี
เต็มปากเต็มคำเลยติ
จ้า
เอ้
ต่อไปนี่ก็สิ
พอแล้วบ่เนี่ย
ขออนุญาตตำพริกข้าวนึงเนาะเมียมันแหลกๆมันกว่านี้จักหน้อยจ้าขนาดไม่ฝาน
ยังสิแซ่บเนาะ
เป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้ว จ้านี่ก็ตำเรียบร้อยเนาะมีดโอ้ยมึงเนยว่าซั่นคุณแม่ก็ตำเรียบร้อยแล้วจ้าต่อไปเราก็ใส่
จ้า
น้ำมะนาว เห็ด
โอ้โห
เปรี้ยวนัวๆจ้ามื้อนี้แซ่บๆเฮ้ยลืมบอกมาเย็ด
หน่วยหน่วยน้อยๆก็ ฮะ
ตำรากอันนี้ไหมแซมกัน้
โอ
ไว้
อืม
เอาตะลากมันก่อนจ้า
หมุนๆซะก่อนเนาะ ซุมจั่งถ้าซอยเนาะ
จ้าส่วนมันเดี๋ยวใส่
มีหากเดียวจ้า ห้าบาทได้ติ่งเดียว <laughs>
ซื้อผักหอมรวมมาจ้าแถมให้ปิงบ่มาเย็ด
ติ่งเดียวก็หอมซะเดะ ซอยนั่นใส่จักหน่อยจ้าจั่งหอมคัก
อืม เรียบร้อยนั่นใส่ตอนโรยหน้าแม่
<laughs>
ต่อไปก็สิใส่บักนาวต่อกันเลยจ้าเมื่อกี้ลัดขั้นตอน
อืม
หอมคือเก่าล่ะจ้า ต่อไปก็เอาบักนาวบีบน้ำต่อ
หน่วยน้อยแต่น้ำหลายติเนย
แม่นพุ่นน่ะน้ำอุ้ย
แต่ชวดเลยติ
จวดจะแข็งเลยพุ่นจ้าหลายแฮง
อืม
หน่วยน้อยนี่หอมเลยไม่ยึด
จ้า
บีบลงไปเลยบักนาวเฮา
เดี๋ยวหลายเที่ยเฮ็ดเนื้อสดช็อตติ <laughs> คือสิแซ่บคักเนาะบ่
โอ้แม่โอ้ว่าก็เฮ็ดได้ล่ะแม่เย็ด จ้าเนื้อมาใส่แก้วช็อตกินกระดกปุ๊บ
ตอนใหญ่ๆติ
จ้า น้ำลายไหล
อืม สมแน่นอนเลยหน่อย
โอ้จั่งซี้แม่บ่ได้กินโดนเนาะมีเนาะแนวจั่งซี้เนาะ
จ้า
อาหารกินเล่นเนี่ยมันช่วงยามบ่ายจ้าเผ็ดๆสด กระดกกบ <laughs> เบิดเลยบ่แม่
ใส่เบิดเลย
ตำนี้ในฝาล่ะติแม่เย็ด
เพราะว่ามันยิ่งเปรี้ยวมันยิ่งแซ่บอะจ้ะใส่น้ำตาลชูรสลงไปก็นัว
อืม
อ้าว
เบิดแล้วต่อไปก็สิใส่น้ำตาลจักหน่อยตัดรสจ้าบ่ใส่บ่ได้เนาะแม่เย็ดย้านมัน
น้ำตาลจักหน่อยเนาะ แม่น
เผ็ดโพดส้มโพดเค็มโพดพอแล้วแม่
พอบ่
ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้าปรุง
อันนั้นบ่ได้ใส่เด้ลูก ใส่เบิดซองเลยจ้ะมื้อนี้ <laughs> ใส่เบิดซองเลย
ระวังยื้อพริกผงมา
<laughs>
โว้ยมันน่ากลัวนิดนึงจ้าแต่ว่าซองนิดเดียว
จ้ะ ใส่เบิดซองเลยจ้ะนี่
แต่ว่าซองในซองมีนิดเดียวต่อไปก็ใส่รสดีจักหน่อยโอ้ใส่น้ำปลาก่อนก็ได้ใจแม่เจ้าน้ำปลา
<laughs> จ้ะ
เห็นไหม
เยอะแยะมากมายบ่เนาะ
ว้ายพ่อยังแม่
อืม
ต่อไปก็ใส่รสดีจักหน่อยเว้ยมันกลมกล่อมจ้ะมันนัวๆจ้ะใส่เกลือตอนตำบักพริกจ้า
แซ่บ ว่าแม่ก็ใส่เกลือไปแน่แล้วเนาะ พอบ่ลูก
พอแล้วคนจ้ะบัดนี้
ตักเที่ยวลูก
คนคนคนซิมแซ่บเขาก็มาใส่ปลาหมึกเขากินกันเลยจ้า
ง่ายกว่านี้บ่มีอีกแล้วตินะ
จ้ะสูตรนี้ง่ายๆ
อุ้ย รู้สึกน้ำ
อืมก็หอมแห้งเลยแม่
กินหากผักชีออกมาเลยจ้ะ
จ้า กินความหอมของชีฟู้ดออกมาแล้วมี
อืม
สีสันสิบ่งามปานใดจ้าปกติก็สิมีพริกเขียวผสมนำเนาะแม่
อืม
เฮาบ่มีจ้าบ่เป็นหยังต่อไปก็เอาผักหอมจ้าเอ้ยบ่แม่นผักชีมาเฮ็ดโรยหน้า
อืม น้ำตาลเดี๋ยวน้ำตาลให้จักหน่อยก่อนลูก
เฮ็ดโพดบ่
เปรี้ยวแห้งค่ะ
โอ้ <laughs> ในคิดอยู่
เอานัวๆอีกจักหน่อย
ย้านมันส้มโพดแต่ว่าก็บ่อยากให้มันเน้นเผ็ดปานใดเนาะแม่
แต่ว่าสุดยอดเลยจ้ะบัดนี้
บ่
อืม
ต่อไปก็ใส่ผักชีเราเลยโรยหน้า
แซ่บอยู่ไหน ใช่ล่ะลูกเมียนเขาเด้
เอา ที่บ่แม่นเขาเอิ้นผักชีโรยหน้า <laughs> ต่อไปก็ซอยใส่เลยจ้า
จ้า ง่ายๆจ้ะว่าจะเปรี้ยวได้นัวได้หวานจักหน่อย แซ่บเลย
ตัดรสที่แม่ความหวานนี่
แม่น แม่ก็สิตักใส่ช้อนเลยเด้อ
จ้าตักใส่ถ้วยไผถ้วยมันอ่ะ
ใส่ ใส่อัน
แก้ว อ
อื
ม
ม
หนูจะโรยบ่แม่
<laughs>
ว้ายพอแล้วแม่ แก้วน้ำแน่เฮ้ย น้ำวะ อ่ะ นี่ล่ะ โอ้ยปลาหมึกเฮาสิมาซอสจิ้มนำกันเลยจ้าแซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้ ต่อไปก็จะไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีเด้อจ้ามื้อนี้สิมากินปลาหมึกคอปลาหมึกสด
อืม สวัสดีจ้ามาจากกินน้ำกันจ้าบัดที่นี่คอปลาหมึกสด
เห็นบ่เนาะนี่โอ้ยสดชัดอยู่
ฟังนะดูโซดูของฟัง นะคำใหญ่
ลืมนะจ้าเนี่ยเพิ่มน้ำอุ่นอีกมันจังได้สดว่าซั่นเลยว่าจังนัวพร้อม
ๆอืมคนจ้ะบัดนี้
นี่ลูกทานนี่ว้ายมันสิคาคอลูกพี่สุไปเฮ็ดให้ตอนน้อยๆนี่ ตอนใหญ่มันสิคาคออีหล่ะเด้
พูดนะ เนยขอจับสดแล้วจ้ะจับจิ้ม
อันนี้ต้องเป็นของป้าอิดเลยนี่ อืม
พูน แก้วไว้แก้วมันจ้ะซอสฉบับน้องเนยกับแม่เอียดจ้ะ
จ้า ของฟางปลาดุกกินน้ำกัน อืมอืม
อืม
อืม อืม ครับ
อ๋อ
อืมแหละ อืมอืม แล้ว มันยาวไปอีกอย่าง
คำแรกกินเข้าไปคือเต็มปากเต็มคำจะว่าบ่ออกได้แซ่บแห้ง
อื
พูดนะ
ม
ให้ขอเดือกตอนจักน้อยนี่ เอ็นคอมันล้วนๆจ้ะนี่ จิ้ม อาจิ้มน้ำจุ่มมา <laughs> ฟังเพลงมาแต่กำลังกิน พูดนะ
เวลาดูมันสีข้าคอนี่มันยาว
อืม
โอ้ย อืม
งามอ่ะ
นี่ไงสิไอ
อืม
โชว์ดักแด้
น้ำก็
หัวแมงจ้ะ
ฟังอยากกินน้ำมันบ่ฟัง
เผ็ด
บ่เห็นกินดักแด้เลย
อืม
อันเพชรก็กินนะเนี่ยจ้าแม่งกับดักแด้จ้ะนี่ได้เอามาเพื่อแล้ว
สุดยอดครับ
นะ
ลูกกินทุกตอนหน่อยมัน
อืม โอ้
วางยาน
อืม
อยากเครื่องยานมาฟัง
ทำยังไงจะนี่สดเลย
อืม
อ
กินืเทั้งไห้
ม กรึบกรึบแล้วจ้ะนี่
อืม อืม
คือน่ะสิซอสดิบนะมีเนาะซอสซุกจ้ามื้อนี่ นะ จิ้มคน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 จามจิ้มเอา อืม
อืม ฟังชูรักแด้ นั่งชิดๆกันเลย สดอีหลีจ้ะแซ่บคัก
เป็นปากเป็นคำเนาะไม่ยึด
แม่น
แซ่บแห้ง
อืม
ยกแก้วจะจิ้ม อาจิ้มน้ำจุ่มมีแม่ อาจิ้มน้ำจุ่มอาจุ่มน้ำจิ้มฟังเร็ว โชว์เร็วเร็ว
อืมลูกพี่พี่พี่
ลองฟัง
พี่ลูก
เนี่ยอะไรนี่ก็ยังกินแบงเคิงจะยังติดคอ
ดังขาคอ
เฮ็ดขนาดพิษนิดนึง
อืมจะหน่อยๆเอา
อืม
ผักกาบ่ลูก อืม นางบอกว่าได้เลยบอกว่า สวงเลยเด้อจัน
ได้
ตำกินตำเมียงรส
อืม
อืม
อืม ขออยากยังนอนจะเผ็ด อืม โดยความเผ็ดดีเนาะมีเนาะ แม่งกับอันจ้าดักแด้เฮา นะ คำใหญ่ๆจิ้มแก้วให้แก้วมัน
โอ้ อ๋อ ส่วนแมง มัน ก็ไข่ดีดี
อืม
ทำสุดท้ายไหม
แม่ขออภัยเสียงเราจังหน่อย
กินข้าวแล้วบัดนี้ ลูกโอ้สวยบ่เนี่ย
เผ็ดดีเนาะมีเนาะ
ร่วมอันตอนใหญ่ <laughs> อ่อนลงดีกว่า
คุณแม่ อาจจะไปยินเสียง
เนาะจะลดกายไปก่อน ตอนที่ไหวแล้ว แซ่บแซ่บ แซ่บปะ
อืม
อืม
ยังมาอือกับมันมันมาเยอะ
<laughs>
งานแก้วอ้อยจ้ะยกแก้วอ้อย
คำสุดท้ายเราเลยบัดนี้
คล้ายๆบ่มี อืม
เป็นกินซอสสุดท้าย แซ่บคักจ้ะ
ยังมาโดนบ่ติมาเฮ็ดนี่ล่ะเอาน้องฟางนี่ล่ะมี
อืม อ
ตอนพอืดีกินน้อยๆ
ม
อืม ผักจิ้มน้ำจิ้มก็แซ่บเลย
จุ่มไหม อืม
แต่
แซ่บซดน้ำครับ
เนาะ
โอ้ย
อืม
จ้าสำหรับคลิปนี้พอสมควรนะจ้ามาคลิปนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มากดไลค์กดแชร์กดแชร์กันละจ้าคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย